สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับคุณครูและรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมค่ะ ในบ่ายๆวันอาทิตย์สบายๆแบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่านักเรียนทำอะไรกันอยู่เรามาทำแบบฝึกหัดต่อกันดีกว่านะคะคุณครูเฉลยถึงข้อ 3 ใหญ่เนาะเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ในคลิปนี้คุณครูจะมาต่อข้อ 4 ใหญ่นะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ นักเรียนเรามาต่อกันเลยดีกว่า เขาบอกว่าจากตารางแสดงรูปแบบเกี่ยวข้องระหว่าง x และ y นะคะโจทย์เขาบอกว่าตารางใดที่แสดงว่า y แปรผกผันกับ x และถ้า y แปรผกผันกับ x อะค่ะเขาให้นักเรียนหาค่าคงตัวของการแปรผันนั่นก็คือค่า k นั่นเองนะคะ และเขียนสมการของการแปรผันด้วยนะคะทีนี้นักเรียนดูข้อ 1 เลยค่ะ นักเรียนก็จะได้ข้อ 1 ว่านะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะคุณครูหา ที่รองมือคุณครูก่อน <laughs> ลองเวลาเขียนนะคะโอเคเจอแล้วนะคะ นักเรียนก็เขียนสมการ นักเรียนก็บอกว่า สมการของการแปรผกผัน นะคะนักเรียนสมการของการแปรผกผันก็คือ y เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ kx นะคะ คืออะไรคะ คือ k นั่นก็คือ เดี๋ยวนะคะครูเขียนบรรทัดล่างดีกว่า นั่นก็คืออะไรคะ คือ k เท่ากับ x y นั่นเองพอเราได้แบบนี้ปุ๊บนะคะ นักเรียนก็บอกว่าถ้า y แปรผัน ถ้า y แปรผกผันกับ x จะต้องมีค่าคงตัวของการแปรผันเท่ากันตรงนี้เขียนก่อนนะคะว่าถ้า y แปรผกผัน กับ x นะคะ เป็นยังไงจะต้องมีค่าคงตัว จะต้อง มีค่า คงตัว ต้องมีค่าคงตัวของการแปรผัน ของการแปรผัน เป็นยังไงคะลูก เท่ากันนั่นเอง เดี๋ยวครูจะ copy ไว้ก่อนนะ เพราะเราต้องใช้ประโยคนี้ทุกข้อเลยนะคะ คัดลอกนะคะโอเค แล้วก็ทีนี้พอนักเรียนได้แบบนี้ปุ๊บนะคะ นักเรียนก็บอกว่ายังไงต่อ นักเรียนก็แทนค่าเลย เราก็คือแทนค่าในตารางค่ะ แทนค่า x กับค่า y จากตารางเนี่ยค่ะ เป็นคู่ๆนะคะ นักเรียนก็บอกว่าคือ คืออะไรคะ คือ เหมือนเมื่อกี้ไง ที่เราบอกว่า k เท่ากับ x y ใช่ไหมนั่นก็คือ x กับ y x กับ y เขียนอยู่อย่างนี้ก็คือคูณกันอยู่นะคะ ตัวแรก x ก็คือ2 y ก็คือ4นั่นเองนะคะทีนี้ตัวที่2 x ก็คือ1 y ก็คือ8นะคะ ตัวที่3 x ก็คือเศษ1คุณครูเขียนอย่างนี้เพราะเรายังไม่รู้ว่ามันเท่ากันหรือไม่เท่านะ เดี๋ยวเรามาคิดอีกทีนึงค่ะ x คือเศษ1ส่วน2 y ก็คือ16นะคะ นี่ตัวที่3 ตัวที่4นะคะ x เท่ากับเศษ1ส่วน4 y เท่ากับ32นะคะทีนี้เรามาดูทีละตัวเลยค่ะลูก2 4 8มัน8ใช่ไหม8 1 8เท่ากันละ1ตัวนะคะ2 1 2 2 8 16เท่ากัน2ตัว4 1 4 4 8 32เท่ากันตัวที่3นะคะ แสดงว่ามีทั้งหมด4คู่ไม่ใช่ตัวที่3มีทั้งหมด4คู่เท่ากันหมดทุกคู่เลย1 2 3 4เห็นไหมคะ นั่นก็คือเราก็สรุปว่านั่นคือค่า k เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย k เท่ากับ8ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็สรุปนะคะ ดังนั้นอะไรคะลูก สมการการแปรผกผัน สมการการแปรผกผันคืออะไรคะเขาให้เขียนด้วยไง y เท่ากับอะไร เพราะเขาให้เราทำ2แบบ2อย่างนี้ถูกไหมคะ y เท่ากับ k ของเราก็คือ8นะคะ8ส่วน x นั่นเองนะคะ ตอบแล้วนะคะ ข้อ1นะคะ ข้อ2ต่อเลย ข้อ2ลูกก็บอกเหมือนเมื่อกี้ค่ะว่าสมการของการแปรผันของเรา สมการของการแปรผันนะคะ y เท่ากับ k ส่วน x นะคะ คือนั่นก็คืออะไรคะ คือ k เท่ากับ xy นะคะ เราจะหา2ตัวนี้นะคะ ทีนี้เราจะพูดด้วยประโยคอะไรต่อ เราก็บอกว่าเหมือนเมื่อกี้นะคะคุณครูวางเลยนะคะ เราก็บอกว่าถ้า y แปรผกผันกับ x จะต้องมีค่าคงตัวของการแปรผกผันเท่ากันทีนี้เราก็แทนค่าเลยคือนะคะ คือ x y นั่นเอง คู่แรกนะคะ คู่แรกก็คือ2 2คูณด้วย10ถูกไหมคะ คู่ที่2ก็จะเป็น4คูณด้วย5นะคะ4คูณ5นะคะ คู่ที่3ก็จะเป็น8คูณด้วย 2.5 นะคะ คู่ที่ 4 นะคะ ก็จะเป็น x คือ 10 นะคะ 10 คูณด้วย 2 นั่นเองนะคะทีนี้นักเรียนดูทีละตัวเลย 2 คูณ 10 เป็น 20 เห็นไหมคะ 4 5 20 8 คูณ 2.5 ก็คือ 20 เหมือนกันนะคะ และอะไรอีกคะ 10 คูณ 2 ก็คือ 20 เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่า เราก็นั่นคือได้นะคะ นั่นคือ ครูยังไม่ได้ใส่เครื่องหมายเท่ากับเลย ต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับทุกตัวก่อนนะคะ นั่นคืออะไรคะ นั่นคือ k เท่ากับ 20 นั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนสรุปเลยลูก ดังนั้นสมการ การแปรผัน สมการการแปรผกผันนะคะ สมการการแปรผกผันคือ y เท่ากับอะไรเอ่ย k คือ 20 ใช่ไหม แล้วก็ 20 20 อะไรคะ 20x นั่นเอง นี่ตอบแล้วนะคะ คือคำตอบของเราอ่ะ เดี๋ยวครูไฮไลท์คำตอบให้นะคะ นั่นคือ แล้วก็สมการนะคะ ตัวนี้นะคะ โอเค ข้อ3ต่อนะคะลูก ข้อ3นักเรียนก็ขึ้นหัวข้อด้วยคำว่าอะไร สมการของการแปรผัน เราก็บอกว่าสมการ ของการแปรผัน คืออะไรคะ คือ y เท่ากับ k ส่วน x คือ k เท่ากับ x y เราต้องเขียนไว้แบบนี้ก่อน พอเราเขียนแบบนี้ปุ๊บ เราก็บอกว่าถ้า y แปรผกผันกับ x นะคะ ถ้า y แปรผกผันกับ x จะต้องมีค่าคงตัวของการแปรผันเท่ากันนั่นเองนะคะ แบบนี้นะลูก พอเราได้แบบนี้ปุ๊บนะคะ นักเรียนก็บอกว่าคือ นักเรียนใส่คือไป คือนะคะ คือ x y นะคะ เท่ากับอะไรคะ เท่ากับตัวแรกที่คูณก็คืออะไรคะ ก็คือลบ3 ลบ3คูณด้วย1นะคะ ตัวต่อไปลบ1คูณด้วยเศษ1ส่วน3นะคะ ตัวต่อไปคู่ต่อไปก็คือ0คูณด้วยลบ3นั่นเองนะคะ คู่ต่อไปก็คือ3 คู่ต่อไปก็คือ3คูณด้วย ลบ2ส่วน3นั่นเองนะคะทีนี้นักเรียนดูทีละตัวคือจริงๆเราดูด้วยตาเปล่าเรารู้เลยว่ามันเป็นยังไงคะ ไม่เท่ากันเห็นไหมพจน์นี้ก็เป็น0ตัวนี้เป็น0เห็นไหมคะ0คูณอะไรได้0คือไม่เท่ากันสักคู่เลยนะคะถ้าเป็นอย่างนี้เราก็สามารถสรุปได้เลยว่านั่นคือนะคะ นั่นคืออะไรลูกนั่นคือค่า x y ไม่เท่ากัน เราก็สรุปว่าดังนั้น เป็นยังไงคะดังนั้น y ไม่แปรผกผันกับ x นั่นเอง y ไม่แปร ผกผัน กับ x นะคะโอเคนักเรียน นี่คือคำตอบของเรา นะคะ3ข้อของเรา เรียบร้อย <laughs> ทีนี้เราไปข้อที่4ข้อที่5ต่อเลยค่ะข้อที่4ข้อที่5เนาะเรามี5ข้อนะลูกข้อที่4ข้อที่5นะคะ ข้อที่4ข้อที่5ของเราเขาบอกว่า นักเรียนก็เขียนเลยเหมือนเมื่อกี้ค่ะสมการของการแปรผกผันนะคะ สมการ ของการแปรผกผัน Y เท่ากับ k ส่วน x นะคะคือก็คือหาค่า k คือ k เท่ากับ x y นั่นเองนะคะทีนี้เราก็สเต็ปเดิมของเราครูก๊อปมานะคะบอกว่าถ้า y แปรผกผันกับ x จะต้องมีค่าคงตัวของการแปรผันเท่ากันนะคะทีนี้ยังไงคะคือ อะไรคะคือ x y นะคะเท่ากับอะไร x เท่ากับ 1.2 y เท่ากับ 20 นะคะ คู่ที่2ก็คือ x เท่ากับ 1.6 y เท่ากับ 15 นะคะครูเขียนติดอย่างนี้ก็คือแปลว่าคูณกันนะคะ ตัวที่คู่ที่3ก็คือ y เท่ากับ3 x เท่ากับ3 y เท่ากับ8นะคะต่อไปก็คือ x เท่ากับ 4.8 y เท่ากับ5นั่นเองนะคะทีนี้นักเรียนพิจารณาทีละคู่เลยค่ะ 1.2 นะคะ 1.2 คูณ 20 ได้เท่าไหร่เอ่ยนะคะนักเรียนลองดู 1.2 คูณ 20 ก็คือเท่าไหร่คะ 24 นั่นเองนะคะทีละตัวนะ 1.6 1.6 คูณ 5 นะคะได้เท่าไหร่คะลูก 1.6 1.2 คูณ 20 เมื่อกี้ได้ 24 ถูกแล้วนะคะ 1.6 คูณ 15 นะคะ ได้ 24 เช่นกันนะคะ ต่อไป 3 8 3 24 นะคะ อ่ะ 4.8 นะคะ 4.8 คูณด้วย 5 ได้เท่าไหร่คะ ก็คือ 24 นะคะ นักเรียนดูแต่ละตัวเป็นยังไง เท่ากันทุกคู่เลย พอเท่ากันทุกคู่แบบนี้ เราก็บอกว่านั่นคืออะไรคะลูก นั่นคือ k เท่ากับอะไรเอ่ย k เท่ากับ 24 นะคะ นักเรียนก็สรุปได้ว่าดังนั้นสมการของการ แปร ผกผัน คืออะไรคะ คือ y เท่ากับ 24 ส่วน x นั่นเองนะคะอ่ะข้อ 5 ต่อนะคะลูกข้อ 5 ข้อ 5 นักเรียนก็ขึ้นต้นเหมือนเดิมว่าข้อสุดท้ายละ สมการของการ แปร ผกผัน y เท่ากับ k ส่วน x คืออะไรคะ คือ k เท่ากับ xy นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนก็ step เดิมเลย step เดิมของเรานั่นก็คือเดี๋ยวนะคะ <laughs> คุณครูเหมือนว่าเหมือนเทปแบบว่า เทปที่กรอแบบติดอะค่ะลูก <laughs> เขาบอกว่าถ้า y แปรผกผันกับ x จะต้องมีค่าคงตัวของการแปรผกผันเท่ากันเราก็แบบนี้เราก็ใส่ว่าคือต่อนะคะ คือ x y เท่ากับ x ก็คือ 2 2คูณ2นะคะ แล้วก็4คูณ1แล้วก็8คูณด้วย1ส่วน4นะคะ ตัวคู่สุดท้ายของเราก็คือ 16 คูณด้วย1ส่วน8นะคะทีนี้ลูกดูทีละตัวเลยนะคะ ตัวแรก2คูณ2อันนี้4นะคะ มันก็คือ4คู่ที่2คู่แรกเท่ากันถูกไหมคะ คู่ที่2คู่ที่2นี่เริ่มไม่เท่านะคะ ถ้าตัดทอนก็ไม่เท่านะคะ2 4 1 4 4 4 2 8เห็นไหมคะ4 1 4 4 2 8 2คูณ1เป็น2ไม่เท่า คู่ที่3ก็เป็นไง คู่ที่3 8 1 8 8 8 2 ใช่ไหม อ่ะ ก็คือมันไม่เท่ากันสักคู่ ข้างหน้าเป็น4เห็นไหมคะค่า k มันไม่เท่ากันข้างหน้าเป็น4เป็น4ข้างหลังเป็น2 2เราก็สรุปได้ว่าเพราะเราต้องบอกว่าถ้าแปรผันแต่ถ้าแปร y แปรผันแปรผกผันกับ x จะต้องมีค่าคงตัวของการแปรผันที่เท่ากันอันนี้มันเท่ากันอยู่เป็นคู่ๆมันไม่ได้เท่าทั้งหมดนะคะนักเรียนก็สามารถสรุปได้ว่า นั่นคือ อะไรคะลูกนั่นคือ k เท่ากับ k ไม่ใช่ k เท่ากับ4คุณครูเอาใหม่ เพราะมันไม่เท่ากันอ่ะนะนักเรียนต้องสรุปว่าอย่างนี้นั่นคือค่า x y x y เป็นไง x y ไม่เท่ากัน ถ้า x y ไม่เท่ากันแบบนี้ลูกก็บอกว่าดังนั้น เป็นไงคะดังนั้น y ไม่แปรผกผันนั่นเองไม่แปร ผกผัน กับ x นั่นเองนะคะโอเคเสร็จแล้ว5ข้อของเรา5ข้อของเราเรียบร้อย tap your hand <laughs> นะคะอันนี้คือตอนที่2นะคะตอนที่2เสร็จแล้วตอนไม่ใช่ตอนที่2ตอนที่4นะคะเป็น EP 2นะคะลูกสำหรับเรื่องการแปรผกผันนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยคลิปไหนต่อค่ะรอนักเรียนติดตามชมเนาะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอคุณครูพอไว้แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ